สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงแอ็กพาแซบ ไม่ได้พามาแซบครับ วันนี้พามาดูปลานะครับ ปลาที่ลุงแอ็กทำงานนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ ผม อันนี้เป็นปลาคาร์ฟเลี้ยงมาเจ็ดปีแล้วครับผม ตัวใหญ่มากครับผม สวยงามทั้งนั้นครับผม ตัวใหญ่ มาเร็วขอจับหน่อย จะมีปลาอยู่ตัวหนึ่งครับผมไม่กลัวคนครับดูไม่รู้เขาจะมานี่ครับตัวนี้ครับมาแล้วครับผม นี่ครับโอ้โหเขาจะให้จับเลยนะครับ จับได้เลย มีอยู่ตัวเดียวครับผม ที่จะว่ายมาหานะครับ มาลูกมาเดี๋ยวงับนิ้วนะอ่ะให้จับตัวเลยครับ ตัวใหญ่มาก ดูครับเทียบกับฝ่ามือแต่ละตัว มาลูกมาขอจับหน่อยแล้วมาขอจับหน่อย ต้องค่อยๆจับครับให้จับครับผม มีตัวเดียวครับตัวนั้นครับผม สีทองครับผม นะให้โชคให้ลาบเด้องวดนี้รวยๆเฮงๆ เบาแล้วก็บ่พ้น เรื่องหวยเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> มามามา มามามาอีกสักรอบพี่ลูกมา อ่ะมาหน่อยขอหน่อยขอหน่อย อาปากนะครับอาปากเลยโอ้ยมาให้จับเลยครับผม ดูครับดู โอ้โหสวยงามครับผม เดี๋ยว นี่ครับ นางยักษ์ครับผม มีพระอภัยมณีด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนางเงือกครับผม สมุทรสาครครับ สมุทรสาครว่ะสุขสาคร <laughs> นี่ครับ เป็นบ่อปลาคาร์ฟครับผมอันนี้ตรงนี้เป็นบ่อบำบัดครับผม สวยงามครับผม นะครับน้ำใสครับ อ่าขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้คลิปสั้นๆครับผม เดี๋ยวหลังลุงแอ๊กจะถ่ายปลาให้ดูอีกนะครับสวยงามครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ